ครับกะสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้องอากาศโอ้ยมืดตึบอยู่พี่น้องแต่บ่ตกดอกครับผม มืดตั้งแต่เมื่อวานพุ่น <laughs> มืดแบบนี้มืดบ่มีฝนดอกพี่น้องเนาะครับผมสิมีแต่อากาศเย็นๆสบายพี่น้องนี่ ลุงทองกับพามา ชมป่ามันคือเก่าพี่น้อง ลุงทองกับมาหยอดปุ๋ยเนาะครับผม ทุลักทุเลแห้งพี่น้องเบิ่งมันสำปะหลังของลุงทองล่ะ นะครับผมมันอายุ1 เดือน เดือนกลัวๆแล้วล่ะพี่น้องนี่ ไอ้โต้ใหญ่กะใหญ่แล้วเด้พี่น้องเบิ่ง เนาะครับผมนี่โต้ลุงทองเอามาปลูกน้ำหลัง มาสามพี่น้อง โอ้ ลำบากพี่น้องลำบาก <laughs> ปลูกมันก็ลำบากคือกันเนาะครับผม ต้นพันธุ์มันบ่ดีนี่ก็ บ่ได้ผลผลิตหยังเลยพี่น้องเนาะครับผมปลูกก็ยากใหญ่ บ่เกิดก็มีพี่น้องเบิ่งหญ้าก็หลายเนาะครับผมนี่ เนาะครับผมลุงทองก็หยอดแบบนี้แหละพี่น้อง ลุงทองก็สิถากกบเอาหุ่นไปพร้อม เนาะครับผมถากหญ้าไปพร้อมเนาะครับผมถากอ้อมตะเงาก็พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหันลุงทองก็เสียยามา ฉีดเอาเนาะครับเนาะ หญ้าก็มีจะหนาหญ้าไอ้หญ้าปากควายพี่น้องกับหญ้าใบแหลม เนาะครับผมหญ้าปากควายก็ ค่อนข้างสิขายากแน่พี่น้องเพราะว่าหากเพิ่นหลายแห้งเนาะครับผมหากอุญุอัญะอยู่ นี่มัน สำปะหลังที่เอามาปลูกไว้น้ำหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่มันก็เกิดใบยิกยิก เกษตรศาสตร์50เนี่ยพี่น้องนี่ มีทั้งการแดงพร้อมนะครับผม อันดับแรกครั้งแรกที่ลุงทองปลูกไว้ก็คือการแดง81พี่น้อง นี่ นะครับผมนี่สันเพื่อนเกิดพร้อมกันกับที่ต้นประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ นะครับผม เพื่อนกับที่ลงหัวเราละ นะครับผมเพราะว่า ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับผม ใหญ่พอสมควรแล้วต้นกะใหญ่น้ำนะครับผม นี่ครับผมโตเพิ่นเกิดเนาะไอ้โตเพิ่นบ่เกิดกะหลายพี่น้องเบิ่งพูด <laughs> กำลังตาเอามาสามกำลังจะขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะเกิดแน่บ่เกิดแน่อันโตที่เอามาสามมาสมนี่ก็เป็นเกษตรศาสตร์50เนาะพี่น้อง นี่ไป ขอน้ำเพื่อนมาเนาะครับผมก็ได้บ่หลายเนาะพี่น้องก็มาซับทำๆใบปลูกไว้เนาะพี่น้องเพื่อใส่ พันธุ์แนวต่อไปเนาะครับผม นี่ ต้นใหญ่เพื่อนเนาะครับผมที่เพิ่นเกิดแบบ บ่มีหยังผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะนี่ต้นเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็ใหญ่ เนาะครับผมกันได้รุ่นนี้แล้วก็บ่ย่านเนาะพี่น้องเนาะหุ่น หญ้าอิหยังก็บ่ย่านเนาะครับผมใส่ตะปุ๋ย อย่างเดียวเนาะครับผม นี่ตัวลุงทองเอามาถามน้ำหลังก็ส่วนมากแล้วก็ ใต้หลายกลัวพี่น้องนี่เพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ต้นบ่สมบูรณ์เนาะครับผม ต้นมันบ่สมบูรณ์ ฝั่งทางพุ่นก็บ่มีหยังเลยเด้พี่น้องพุ่นกำลังจะเกิดพอบ่แผ่แว่อยู่ <laughs> กะ บ่คือเนาะพี่น้องเนาะต้นมันกะสู้ๆกันไปเนาะครับผมใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องนี่ ลุงทองใส่ปุ๋ยหมดแล้วฟังทั้งเป็นแป้นไปนั่น นะครับผมแต่ว่าต้นที่เกิดอยู่ก็หลายก็หลายพอสมควรอยู่ต้นใต้ก็หลายพอสมควรก็ คงจะเป็นครึ่งต่อครึ่งละพี่น้องที่ได้เนาะครับผม ก็บ่มีต้นมันสิมาลงอีกแล้วล่ะพี่น้องหมดต้นมัน นะครับผมปลูก3เทื่อก็ซื้อ3เทื่อ <laughs> เทื่อแรกนั่นของเจ้าของพี่น้อง โอ้บ่เกิดเนาะครับผมเกิดมากอะเพิ่นซบแรงเนาะพี่น้องเพิ่นซบแรงพอดี บ่มีฝนตกใจ โตเพิ่นรอดมากกะใหญ่สมบูรณ์งามเนาะครับผมอ่ะกะประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองกะสิขอ จบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะลุงทองกะสิขอ เอา หญ้าออกจากเงามันก่อนเนาะพี่น้องเนาะหยอดปุ๋ยนานขาวจันพานอยู่นะเนาะครับผม ขอสวัสดีแต่เพียงส่ำนี้ครับ สบายดีครับผม